บักพริก อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับช่องอร่อยนัวพวกผมยุทธนะครับแล้วก็
ยายเตี้ยว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อ
ตาตี้ครับตาตี้
มื้อนี้ได้ส้มทอดมาครับมาพี่น้องกินข้าวกินข้าวแลงซุมกันครับไปจัดการเลย
ทอดสม ทอดสมทอดสม
เฮ้ยบักพริกเนาะเป็นตะหวานแท้วะ
กับบักพริก
มันเลือกเอาเด้อนี่หน่วยสุก
เอ้ยหน่วยบ่สุก
หน่วย
กับหน่วยดิบ
มันจังบ่เผ็ด
หน่วยเฮิมนำบ่
หน่วยเฮิมก็มีอ่ะเออยุ่ง ยุ่งเริ่มมาแล้วมื้อนี้กิ
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับส้มเด้อ
กินอยู่สวนหน้าบ้านขอบคุณครับอ่ะกินแม่กินกิน
ทอดส้มส้มทอด
ไป ส้มทอด
เอาเข้าไหมตา
เงาบ่จกให้วะ
เอาตาเอา
อืม
เริ่มหนาวแล้วห้างนี่ก็ได้
หนาวเย็นละ
โอ้มักของหวานแท้ตาน่ะ
ต้องอาบน้ำแต่เว้นอันนี้ทอด ไฟแห้งโพดไหมแม่เบิ่งนำเด้อแม่
อืมเนาะ
เนี่ยนัวบ่
อืมพอดีพอดีแซ่บ
อืม อืมนัว บ่พริก อืม เผ็ด
บักพริกอยู่ต้นน่ะมันเผ็ดเด้ลูก เผ็ดไม่เคยกินอยู่ ผักก็อยู่สวนเฮานี่ล่ะพี่น้อง ได้กินแล้วล่ะผักก็ได้
อืมเผ็ด
กลางไม่ไม่กลาง
เมืองกลางเนาะจิ้มตัวนี้ตัวนี้
ปลามันต้องมีก้างบ่แม่นปลาท่องโก
จิ้มตัวบ่ใหม่มึงด้วยนี่ เมืองกลาง
แซ่บอยู่
คือมีแต่ขายแท้คือบ่กินให้เบิ่งแท้ติ กินกินแล้วพี่น้องกินแล้ว กินยามใดก็แซ่บยามนั้นเรื่องส้มเนี่ย ยายมักส้ม
อันขายกับเบิดแล้วครับ แล้วมีใหม่เดี๋ยวมาบอกเด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่อุดหนุน
แม่น
ปลาร้าเนี่ย
อืมนั่งน้ำปลาร้าเขาอยู่
น้ำปลาร้าก็เหลืออยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อยขวดนี่ละมั้ง
บักขานหื้นน่ะตาคนละพันนี่เนี่ย
พันดำ
พันนี้มันสิบ่หื้นหลายปานพันนั้นอีก
แม่นครับบ่
แม่นมันสามพันเหมือนลูกแม่มาปลูก
โอ้แพงเลยผมซื้อกำละสิบบาทเอง
สามพันเลย
เม็ดพันธุ์มันบ่แม่นสามพันบาท
ประกาศสามพัน
มัก อันนั้นหึ่นเหรอใคร
คือวาซาบินะ
กินกับปน
อันนั้นนี่เฮ็ดกับป่นกับเฮ็ดส้มนี่โอ้ยแซ่บ
เนี่ย อันนี้มาหึ่นเนี่ยอ้อมเนี่ย อ้อมซึ่งเนี่ย
อือมื้อหน้าบ่ได้ออมใส่เนาะ
ออมใส่เนื้อ
เนี่ยมาหึ่น
มันเป็นคือเข้ากันดีแท้ล่ะ
หืม กับอันนั้นเด้อ น้ำเฟซปากเนี่ย กับอัน
อือ
ใบอันหมักคมๆอ่ะนะ
ใช่
แม่น
บักมะละน่ะยอดมันน่ะ
แม่น
อ้าว นี่เขาใช่ปะ <laughs>
ข้าวแลงซุมกันด้วยครับ
มาละ
กินง่ายๆแหละเนาะ
แรงครับจม แซ่บอยู่ดิ อืม
ได้เอียงกินแรงเนาะทางนั้นเนาะครับ
กินง่ายๆ มีหยังก็กินไปพี่น้องตามภาษาพื้นบ้านเฮา กินง่ายๆไวๆอ่ะ
พริกใส่เพื่อมาเผ็ด อืม
ผมถึงหน่วยเดียวผมหลาบเลย
คือตัวนี้มันตั้งดุหลายลูกตัวนี้บ่ดุหลาย
อืม
มันสิมีสามต้น
พริกปั๊มเนี่ย ว่าไม่กิน
พริกป้อมคำละหน่วยละหน่วย
ไม่ใช่ ไม่เห็น
ลูกค้างแล้ว
ผมเห็นต้นนี้ ผมได้เอาต้นนี้ เนี่ย
อืม มันเลยเนาะ
เอาออกก่อน
เดี๋ยวสิกุยเอาก่อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ กินแล้วบ่น้อครอบครัวเฮากินข้าวแลงแล้วบ่น้อ
ได้หยังมาซุ่มกันเนาะมื้อนี้เนาะ มันกระเทียม
โอ้กระเทียมห้วยหมด
กัดใส่เอาไปทอดแล้วมันใหม่
ใหม่เนาะ ต้องทอดรุ่น
เอาบ่ทัน
ต้องทอดรุ่นปลา ทอดชอบปลาไหม
ปลาใกล้สิสุกแล้ว ก็เลยถิ่มลง ถิ่มแล้วแล้วลืมบ่เนี่ย แต่เบิ่งแล้วควันกุ้มขึ้นมานึง เห็นบ่น่ะ
ไป
ระวังเด้อตาหิน เขียวมันยังเหลือหน่อยอยู่เลยเขียว
บักพริกกับส้ม
หลังเนาะ
ไม่อยากมันยังเห็น พยายามแขวหักมาหลายเล่มแล้ว
งำหมดจ้อ อืมมาละ
ทางมันแม่
ถือว่า เขาเป็นไทเฮือนเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงซุ่มกัน พ่อแม่ลูกตายายอ้ายน้องก็ว่ากันไป
ยายก็เป็นยายคือเก่าเด้อ บ่ว่าเฮาสิอยู่ไสอยู่ไสเฮาก็กินนำกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาเป็นพี่น้องกัน ยายเตี้ยนี่ไปไสนี่เห็นพี่น้อง พี่น้องเห็นพี่น้องจำได้นี่โอ้ย ดีใจอีหลีหรอพุ่นเด้พี่น้องมาบ้านยังมาเว้าอีกโอ้ดีใจเว้ยพ้อพี่น้อง คันมื้อใดไปผู้เดียวบ่ มาเว้าสู่ลูกสู่พ่อฟังว่า มื้อนี้ข้อยเห็นพี่น้องข้อยเว้ย
อืมบักทั่วแม่ปลูกไว้ปะเนี่ย
ไปปลูกไว้สองสามต้น
อืมนัว
ของมันอีก
ข้าวใหม่ปลามันจ้ะ มันมันเว้าเล่นนี่ ข้าวก็ใหม่ปลาก็มันแซ่บ
เราใช้เบิ่งห้างนี่ ดับ มันใหม่ ลืม อืม พอเลยผมไม่ต้องจมมาเลยเขา
บ่พอแล้วบ่
โอ้จากปั่นละมันสามปั่นแล้ว
เอาตาพอละครึ่ง
แซ่บครับ
คันเราบ่อยากทอดเราก็เอาไป ใส่ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ใบตองปิ้งเลยปิ้งเลย
สองห่อปิ้ง
แต่ว่าปลาส้ม มันมันถือมันหมักแล้วแล้วถือความร้อนมันจิเนื้อเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่คือปลาสดเด้
แม่นพี่น้องมาสิว่าเป็นหยังคือเปื่อย
มันคือเปื่อยมันคือเละ
เพราะว่ามันถูกมันถูกไฟมันสิเปื่อยๆอะ
เอาไปตองห่อยังบ่นั่น
เอาไปปิ้งนี่เนื้อเปื่อยบ่เลยหรือว่าไปนึ่งเลยเนี่ยอยู่วัด ปลาหมัก มันปลาสดบ่เป็นหยัง อืมคัก
สังสังเกตเบิ่งปลาแดกปลาร้าเฮานี่พี่น้อง เฮาสิปิ้งใส่หีบบ่ได้เลย
มันจะเปื่อย
มันก็มันสิเหี่ยใส่ไฟเราต้องเอาแนวห่อ เอาใบตองห่อ
อืม
แซ่บบ่จ๊ะ
อืมพอที่ผม
แซ่บเหรอ
กระดาษอยู่ไสฮะ เมื่อมา
เมื่อมาก
มันเขาย่างไปเอา
แซ่บเนาะ
กินง่ายๆ สไตล์บ้านๆมีแนวแซ่บๆกับส้มกัน กินหลากหลายกันไปพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
มื้อนี้มีส้มก็เลยทอดส้มสู่กันกิน อืม
อืม แซ่บแซ่บ
อืม ปีนตรงนี้เลยเอ้าขาด
แซ่บก็กินหลายๆโลดจ้ะ
นี่เอ้ากลาง
กินหายกแล้ว
แซ่บบาดเฒ่าดีกว่าแซ่บบาดบ่เฒ่าเลยบ่เฒ่ามาแล้ว โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเนี่ย
แซ่บตัวเขียวมันหล่นเบิด มันสิแซ่บว่ะ อู้เขากี้ตัวนี้
ขนาดแขวผมยังบ่หล่นลางเทื่อผมก็บ่แซ่บคือกัน อยู่นำแนวเรามักดอก อีหลี อ่ะกลิ่นมันกำลังมันๆเลย
อืม
ใส่ตู้เย็นได้เป็นเดือนช่องฟรีซได้เป็นสามสี่เดือน
แม่น ใส่ตู้เย็นไว้เฮาเฮาอยากกินยามใดเอาใส่ฟรีซไว้เฮาก็มาทอดกินมาปิ้งกิน
อืม
กินได้นะพี่น้องเด้อคือส้ม แบบเดียวกันกับส้มกุ้งส้มปลาน้อยคือกันเด้อ เอาใส่ตู้เย็นไว้เลย
มาใส่มันก็สมเน่าหมดแล้วนะ
ส้มไปเรื่อย
มันสม
มื้อนี้แม่เห็นครูบักหลา
ยัง
อาจารย์บักหลาอยู่โรงเรียน
เป็นยังไงเนี่ย
เราเห็นแม่เราฮ้องใส่แม่ ยายเตี้ย ส้มกุ้งเจ้ามาข้อยกินนำจักซาวบาทแหน่ซั่น เจ้าสิพ้อข้อยหม้องใดล่ะบัดนี้ซั่นแม่ว่า แม่ก็เลยว่าเอานัดกันอยู่หางสะดุ้งเด้อซั่น
อืม อืม
เพราะว่าเราเที่ยวไปสวนทางนั้นบ้านเราอยู่ในเมืองอะนะ
อืม
เมียเลาว่า
แล้วก็เบิ่งอยู่ว่ะ
เราเบิ่งเมียเลาว่า ข้อยว่าอยู่ข้อยเบิ่งเลาอยู่เรื่อยซุมื้อซุมื้อข้อยว่าเลาเป็นไทบ้านใดแต่ผัวว่าก็ไทบ้านข้อยนี่ล่ะ <laughs> เลาว่า
หมู่แม่นน่ะบ่
เออหมู่แม่เลาเป็นหมู่แม่ พ่อแม่เพิ่นเป็นพี่น้องกัน
อืม กุดจีกับบินมาแล้วอยู่หน้า
ไม่เลยใส่กุจี้แล้ว
อืม แม่เศร้าแล้ว
อืมพ่อแล้วผมก็ได้
เอาตากินหลายๆแล้วตาเจ้าบ่เคยได้กิน
เว้ย
ออกคลิปนำหมู่
ไป กินออกคลิปไปกินอยู่นี่เนี่ย อิ่มก็กินตามอิ่มนี่แหละ
ไปห้องกันแล้ว
อืม
ได้พี่น้อง
อิ่มแล้ว
มื้อนี้ซุ่มกันเท่านี้นะครับมื้อหน้ามีแนวแซ่บๆมาซุ่มกันใหม่ไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆเด้อที่พี่น้องคอมเมนต์มาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ครับผมไปละ
แม่น แม่น ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มากินนำกันที่มากินซุ่มกันกินหยังเราก็กินนำกันขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายกดติดตามคันมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือยายว่าล่ะให้พี่น้องเรามีความสุขมีความเจริญเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไสอยู่ไสเราก็พี่น้องกัน
ครับ แม่นๆ ครับ
มีสุขภาพแข็งแรงบ่จบบ่เจ็บบ่จนนะพี่น้องเด้อ
ครับ
คันเป็นลูกน้องเพิ่นก็ได้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ ผู้ค้าผู้ขายก็มีกำไรให้โชคดีเบิดสุผู้สุคนขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมพ่อเฒ่าเด้อ
อย่าลืมเด็กหน่อยเด้อ
ตี้ตี้ครับ
อย่าลืมเด้อส้มบ้านเราก็แซ่บ
ครับผม